โอเคครับ ก็ต้องบอกว่าภาพของตลาดระยะสั้นหลังจากขึ้นมาโซนประมาณ 1,643 แล้วยังไม่ผ่านเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังการพักตัวระยะสั้นมากขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะเริ่มเห็นว่า หนึ่งแรงขายเริ่มเห็นว่าแรงซื้อที่มาจากนักลงทุนสถาบันกับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะเริ่มชะลอลงแล้วนะครับ หลังจากดัชนีขึ้นมาค่อนข้างจะรวดเร็ว แล้วก็หุ้นขนาดใหญ่หลายๆตัวเนี่ยขึ้นมาในระดับประมาณแถว 20% บวกลบนะซึ่งถามว่าถ้าใครที่ลงทุนเป็นตัวของทางด้าน
ครับ
Single Stock Future หรือว่าเป็นพวก DW เนี่ยบางทีมันอาจจะมีกำไรไประดับประมาณแถว 50-60% แล้วก็ได้ ดังนั้นในจุดตรงนี้ครับก็จะเริ่มเป็นจุดที่เราเริ่มเห็นการทยอยล็อกกำไรในหุ้นรายตัวได้นะครับ อันที่ 2ก็คือถ้ามาดูจะเห็นว่าในช่วง
ครับ
2 สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือประมาณสัก 9 วันทำการเนี่ย การฟื้นตัวของตลาดหุ้นทั่วโลกรวมทั้งตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยมันมีการที่มานะครับจาก indicator สำคัญตัวหนึ่งก็คือการอ่อนค่าของตัว Dollar Index นะครับซึ่ง Dollar Index เนี่ยอ่อนค่าลงมาถึงบริเวณที่เป็นแนวรับสำคัญนะครับสมมุติว่าถ้าเราลองดูชาร์ตของ
ครับ
Dollar Index เนี่ยแล้วก็ตีแนวต้านในระดับประมาณสัก1ปีนะครับเราก็จะเห็นว่า รอบที่ตลาดลงในช่วงเดือนสิงหาก็คือมันทะลุแนวต้าน1ปีตรงนี้ขึ้นไปนะครับวันนี้หลังจากทะลุขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้ว pull back อ่อนค่าลงมาวันนี้เนี่ยคือลงมา pull back มาถึงประมาณแนวรับนี้พอดีเลยนะครับนั่นแปลว่า
อ๋อ
เรากำลังอยู่ในรอยต่อสำคัญของ Dollar Index ว่าเอ๊ะถ้ามันจะตีกลับเป็นแข็งค่ามากขึ้นนะครับตัวนั้นก็จะเป็นแรงกดดันที่มีต่อตลาด emerging market หรือสมมติโชคดีนะครับฟุกอ่อนค่าลงมาทะลุ 92.3 กลายเป็น เทรนที่ยังลงต่อ อันนี้ก็แปลว่าภาพของการฟื้นตัวของตลาด emerging market ในช่วงต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะมีระยะเวลาหรือมันอาจจะดูดีขึ้นครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือมันสามารถตีความได้ไหมครับว่าฟันโฟยังอยู่ในตลาดหุ้นเรา
ต้องบอกว่าภาพตรงนี้ครับ fund flow ของตลาดในฝั่งของเอเชียเกือบทั้งหมดในช่วงหลังเองก็ต้องบอกว่าชะลอลงกว่าช่วงก่อนหน้านะครับแล้วก็ที่กลับเข้ามาในช่วงประมาณสัก10วันทำการเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะตลาดหุ้นเราดีนะครับแต่ว่า
อืม ครับ
อารมณ์เหมือนกับว่า ตลาดหุ้นทั่วโลกขึ้นไปเยอะแล้วแล้วก็เริ่มเหมือนกับเราอยู่ในตลาดตอนนี้เลยนะครับว่าเอ๊ะตกลงทำไมดีเนี่ยตกรถอยู่ทุกคนขึ้นไปหมดแล้วจะไปไล่ซื้อตัวไหนดีนะนั้นเราก็เห็นเพราะว่าจริงๆแล้วเท่าที่เราทำงานกับลูกค้าต่างประเทศมานะครับก็มีคำถามมีอีเมลมาขอ
เออ
เหตุผลในการซื้อหุ้นด้วยนะครับว่าเอ้ยโอเคเหมือนเขาอยากจะซื้อหรือให้เราช่วย convince บางเหตุผลไปเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่เห็นอย่างนี้มานานนั้นเราก็แปลว่าจริงๆเหมือนกับอยากจะหาเหตุผลซื้อแหละเพียงแต่ว่าช่วยหาเหตุผลให้หน่อยได้ไหมว่ามันมี convincing point ตรงไหนยังไงบ้างนั้นถ้าแปลก็แปลว่าจริงๆแล้ว หุ้น emerging market ในรอบนี้ใน 10 วันที่ผ่านมาที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นการฟื้นในลักษณะ laggard เป็นการฟื้นเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเงินไปอยู่ในยุโรปไปอยู่ในอเมริกาเยอะนะครับแล้วตอนนี้เริ่มไม่อยากจะไปตรงนั้นต่อแล้วเริ่มมาหาว่าที่ไหนที่ยังขึ้นได้ก็เลยไหลเข้ามาในฝั่งของทาง emerging market ครับดังนั้นต้องระวังนิดนึงว่าภาพตรงนี้มันไม่ได้ขึ้นโดย fundamental มันขึ้นโดยลักษณะการที่เงิน rotate มานะครับซึ่งแปลว่าถ้ามีจุดเปลี่ยนในเชิงของทางด้านการเคลื่อนไหวของตัว fund flow หรือว่าจุดเปลี่ยนในเรื่องของตัวค่าเงินแบบทิศทางของค่าเงินสหรัฐเนี่ยโอกาสที่จะเห็นการเปลี่ยนทาง fund flow ก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับวกกลับมาตลาดหุ้นในระยะสั้นถ้าพูดสัปดาห์นี้จริงๆขึ้นแรงก็วันจันทร์วันอังคารวันพุธก็ขึ้นแต่ว่าแบบไม่ได้แรงมากเมื่อวันปิดลบด้วยนะครับสถานการณ์วันนี้จะเป็นยังไงหรือว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับคุณกิจพณ
ครับผมคิดว่าสถานการณ์วันนี้น่าจะเห็นการทรงตัวมากขึ้นนะครับก็คืออยู่ในต้องบอกว่าทรงตัวนี่หมายถึง บวกลบในระดับไม่เกิน10จุดนะครับ
อืม
ตรงนี้ ถามว่าเราจะเริ่มเห็นแรงทำกำไรในหุ้นรายตัวสลับออกมานะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยปฏิกิริยาของหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กซึ่งอาจจะพักมานานเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมาดีขึ้นเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ตลาดเองก็เริ่มไปมองแล้วว่าเอ๊ะมีตัวไหนไหมที่เป็นหุ้นเล็กแล้ว สัปดาห์หน้าหน้าที่จะตัวของไตรมาส 3น่าจะออกมาดีนะครับหรือว่ามี point ในการเก็งกำไรต่างๆนะก็เริ่มเห็นพวกนั้นขยับขึ้นมาบวกกับเราก็จะเห็นว่าในช่วงสั้นเนี่ยสิ่งที่อาจจะทำให้ภาพของตลาดมันเพี้ยนไปเพราะว่าตอนนี้ จากเดิมเรามีเดลต้าตัวเดียวที่เป็นเดอะแบกในการที่จะประคองเซ็ตเนี่ยตอนนี้เรามี3ประสานแล้วนะครับ
อะไรนะ The Back
ตอน นี้เรามี3ประสานแล้วนะก็คือมีทั้งเดลต้าทั้งอินทัสและทั้งแมคโครด้วยนะที่ก็มี story ระยะยาวที่ดีก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ครับภาพของตลาดกับการที่ไปมองภาพคือภาพ
The Back ครับ เออ
index กับภาพของหุ้นรายตัวมันมีโอกาสที่จะ แตกต่างกันไปได้ค่อนข้างจะมากนะครับดังนั้นก็แปลว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องกลับไปทบทวนไปดูหุ้นรายตัวที่เราถือมากกว่าแต่อาจจะดูภาพ SET Index ได้น้อยลงครับ
ครับจริงๆแล้วการไล่หุ้นช่วงนี้เนี่ยผมว่ามันเกิดจาก เมื่อก่อนเราตีมูลค่าใช่ไหมเราตีจากสินทรัพย์ตีจากกำไรแต่ช่วงสั้นเนี่ยมันมีกลยุทธ์ในการที่เขารวมอะไรมาแล้วเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันดีมองสัญญาณยังไงอย่างเช่นกลุ่ม CP ก็เกิดขึ้นกลุ่ม J-Mart ก็เกิดขึ้นมีหลายกลุ่มนะที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ทำไมบรรยากาศช่วงนี้มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร
ครับผมคิดว่าบางตัวมันก็ต้องบอกว่าต้องแยกนะครับอย่างคือจริงๆแล้วเราจะเห็นดีลลักษณะแบบนี้ตั้งแต่ตอน Asset World AWC นะครับที่ มีแผนที่จะเข้าตลาดแล้วก็ไป ดึงจะเห็นถ้าใครจำได้ก็คือว่า AWC เนี่ยมี ทางกลุ่มคุณเจริญเนี่ยมีการไปซื้อกองทุนที่ list อยู่ในตลาดที่เป็นพวก property fund เนี่ยกลับออกไปก่อนนะครับแล้วค่อยแพ็คมาใหม่แล้วก็
อืม
ใส่มาเป็น listed company ก็คือ AWC ถามว่าทำทำไมนะส่วนหนึ่งก็คือมันได้ราคาที่ดีขึ้นนะครับจะเห็นว่าตอนที่ซื้อออกไปกับตอนที่กลับเข้ามาเนี่ยมัน
ครับ อืม
repricing ใหม่ มันเป็นราคาใหม่ที่เรียกว่ากลายเป็นว่าเฮ้ยได้ราคาที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็สร้าง story ที่ดีได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าหนึ่งมันก็มีแรงจูงใจในเชิงของตัวมูลค่านะครับ อันที่ 2 ก็คือต้องบอกว่าบางทีมันก็ทำให้มีการบริหารจัดการได้ดีขึ้น อันที่ 3 ต้องบอกว่าบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่มันอาจจะถูก plan มาแล้วนะครับ อย่างเช่นในเคสของตัว structure ของตัว แมคโครเองเนี่ยจริงๆแล้วที่เราเห็นแผนเมื่อวานประกาศข่าวออกมาวันก่อนเนี่ยนี่คือ structure ที่มันควรจะเป็นนะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่าง
อืม
อย่างเช่นบ่อจี้นะคือดีลมันก้อนใหญ่ใช้เงินกระทันหัน
อืม
จะทำยังไงแมคโครเองก็ไม่ได้มีเงินขนาดนั้นในตอนนั้นนะก็อาจจะต้องใช้
อืม
3 คนในกลุ่มช่วยกันซื้อ แต่พอซื้อเสร็จปุ๊บก็ต้องมาจัด structure อีกรอบหนึ่งนะดังนั้น
อืม
ไอ้สิ่งนี้มันคือปลายทางอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตอนนั้นด้วยเหตุผลของเรื่องการ financing ก็เลยทำให้ต้องมีดีลที่มันทำมาก่อนนะครับดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้ intention ของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไป แต่ว่าอย่างเคสของ JMart เนี่ยต้องบอกว่าการเติบโตของ JMart แล้วก็ในเป็นธุรกิจที่ใช้เงินนะครับ โดยเฉพาะพวก JMT พวก Singer ที่เป็นการปล่อยกู้เนี่ย มันต้องใช้เงินอยู่แล้ว แต่แน่นอนว่าในอดีตเนี่ยตอนโตไม่เยอะ ผมคิดว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ก็สามารถใส่เงินไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งที่มันโตมากๆเนี่ยเพิ่มทุนเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วก็ต้องหาคนอื่นมาช่วยเพิ่มทุนดังนั้น
ครับ
การที่มันเริ่มตึง DE สูงนะมีคนมาใส่เงินให้ ไม่ต้องควักเงินเอง ผู้ถือหุ้นเดิมไม่เหนื่อย dilute บ้าง แต่ว่าไม่ต้องมีภาระในการใส่เงินก็กลายเป็นปัจจัยที่มันบวกได้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจริง ๆ มันดูเป็นทรงที่มีความคล้ายกัน แต่ว่าจริง ๆ แล้ว detail มันแตกต่างเหมือนกันแต่ key สำคัญเลยก็ให้ไปดูว่าที่เขาทำเนี่ยหลายครั้งมันเกิดการ repricing ได้ก็คือมันเกิดการปรับราคาใหม่ที่ได้ราคาที่ดีขึ้นครับ
ครับกลับมาวันนี้ในเมื่อตลาดจะแกว่งตัวเราเล่นตัวไหนดีครับวันนี้
โอเคครับ ก็ต้องบอกว่าในภาพวันนี้ในตัวของกลุ่มหุ้นเราก็คิดว่ามันจะเป็นการสลับกันระหว่างหุ้นในกลุ่มเปิดเมืองกับหุ้นในกลุ่มปลอดภัยนะครับเราก็จะสลับกันไปแล้วแต่ช่วงไหนขึ้นแรงก็จะสลับเป็นอีกพวกหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เมื่อวานเปิดเมืองตัวหนึ่งก็ดูน่าสนใจนะว่าคือย่อวันเดียวถึงแนวรับแล้วก็ตีกลับเลยก็คืออย่างตัว CRC เป็นต้นนะครับ
แปลว่าพอย่อมาอย่างนี้วันนี้เราเล่นได้แล้วใช่ไหมฮะ CRC
ใช่ครับก็จะเห็นว่า CRC เมื่อวานเนี่ยอาจจะมี การย่อแต่ย่อลงไปแตะ200 วันอีกทีเนี่ยกลายเป็นว่ายืนเลยนะแล้วก็กลับมาที่เดิมเลยนะครับแล้วก็ถ้าไปดูในสเกลที่มันสั้นลงเป็น 60 นาทีเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเอ้ยตอนลงไม่มี volume นะแต่ว่าตอนกลับเนี่ยมีแสดงว่ามีคนที่รอซื้ออยู่แล้วนะครับ ก็ภาพของการเปิดเมืองยังเป็นภาพใหญ่ที่เราคิดว่า solid ครับแล้วก็ในฝั่งของด้าน upside ในกรอบบนของการเคลื่อนไหวของสามเหลี่ยมก็อยู่ประมาณ 38 บาทนะครับดังนั้นก็ ต้องถือว่าน่าสนใจครับ 1 เก็งกำไรง่ายด้วยก็คือ หลุด 33.50 บาทก็แปลว่ามันเสียทรงนะขึ้นไปก็จะมีแนวต้าน
ครับ
38 บาท ก็ให้เก็งกำไรในกรอบนี้ฮะ 33.50 ถึง 38 บาทครับ
ครับตัวแรก CRC ตัวที่สองครับ
ตัวที่2นะครับก็ต้องบอกว่าในกลุ่มของทางด้าน ในกลุ่มของทางครอบครัวสุขสันต์ตอนนี้นะครับที่มีกราฟเป็นหัวหน้าครอบครัวตอนนี้
อืม
ตัวที่ยัง laggard มากๆก็คือ Advance ครับ
อืม
เราจะเห็นว่าวันนี้ กราฟขึ้น New High นะแล้วก็ดึง InTouch ขึ้นไป New High เนี่ยแต่ Advance เองยัง laggard อยู่นะแล้วก็ขณะเดียวกัน Advance ทำ High ในรอบ 1 เดือนแล้วเมื่อวานมีการย่อค่อนข้างจะแรงแต่ย่อมาค่อนข้างจะใกล้แนวรับนะครับแถว108เมื่อวานย่อมา185แนวรับอยู่ประมาณ180 เอาโทษทีย่อมา186เมื่อวานแนวรับอยู่185 84ก็แปลว่าในโซนแถวนี้ครับถ้าจะเลือก Advance เพื่อ follow ในกลุ่มของทางด้านกราฟแล้วก็ตัว InTouch ก็ถือว่าน่าสนใจครับดังนั้นคือถ้าใครคิดว่าโอเคเฝ้าตลาดได้จะไปเลือกกราฟไม่ว่ากัน แต่ว่าถ้าคิดว่าเอ้ยเฝ้าตลาดไม่ได้งานเยอะก็เลือก Advance ครับ
มันจะเป็น sideway up แล้วมันจะแกว่งตัวน้อยกว่ากราฟใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับตัวที่2 Advance ตัวที่3ครับคุณกิจพณครับ
โอเคครับตัวที่3นะครับก็เรามองว่าในตัวหุ้นเล็กบางตัวเนี่ยก็มาอยู่ในจุดที่น่าสนใจนะอย่างเช่นตัวทางด้านASW นะครับ ASW เนี่ยทำตัวของทางด้าน
ASW
อสังหาริมทรัพย์นะถ้าจริงงบก็ใช้ได้นะเพียงแต่ว่าเวลาเข้าตลาดมาส่วนใหญ่บางทีมันก็จะมีปกติอสังหาส่วนใหญ่เป็นธุรกิจที่เราจะเห็นว่ามันไม่ได้โตแบบเร็วมากๆดังนั้นเวลาเข้าตลาดแล้วเนี่ยหลายครั้งมันเลยมักจะเป็นการย่ำฐานมากกว่าที่จะขึ้นเลยนะครับซึ่งในเคสนี้ก็เห็นว่าเริ่มการย่ำและที่สำคัญก็คือการผ่าน 8.50 บาทมาในรอบนี้มันเริ่มฟอร์มตัวให้มีโอกาสที่จะเกิด higher high แล้วนะครับตอนนี้เหลือที่รอว่าจะเกิด lower low หรือเปล่าซึ่งถ้าไม่ได้ลงมาต่ำ 8.50 บาทเนี่ยภาพโดยรวมตรงนี้น่าจะเป็นการเดินหน้าต่อนะครับก็ผลประกอบการปีนี้ออกมาในเกณฑ์ที่ใช้ได้ด้วยก็เรามองว่าในเชิงของการเก็งกำไรก็ใช้ 8.50 บาทเป็น stop ครับแล้วก็มองภาพของธุรกิจเนี่ยแล้วก็ราคาหุ้นน่าจะเดินหน้าต่อมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 9.50 บาทแล้วก็ 9.90 บาทครับ
ครับชัดเจนชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้ตลาดเปิดแล้วก็ถือว่าไม่เยอะนะก็ถือว่าไม่เยอะตอนนี้เปิดมาบวกเพียง1จุดก็แกว่งตัวแคบๆถูกไหมฮะคุณกิจพณ
ใช่ครับก็ต้องถือว่าวันนี้ ตลาดเองก็ไม่ได้น่าที่จะไปไหนไกลมากสักเท่าไหร่นะครับก็มองบวกลบ 5.10 จุดนะครับแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงว่า ในช่วงสั้นเราเห็นการขึ้นมาด้วยหุ้นขนาดใหญ่ตอนนี้พอหุ้นขนาดใหญ่เริ่มชะลอเนี่ยระมัดระวังแรงทางกำไรตรงนี้นิดนึงครับ
ชัดเจนครับขอบคุณครับคุณกิจพณครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ